สวัสดีครับผม นี่ วิถีไทยวิถีคนอีสานครับพี่น้องมาเบิ่งกรงดักนกครับ กรงดักนกตัวนี้ นั่น ดักนกอุ้ยโทษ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  ตกบันไดโทษ ตกพักครับผม กรงดักนกครับ กรงดักนกของคนอีสานเรา หากินหาอยู่หากินพอใหญ่มีใหญ่แต่คนเห็ดยังเป็นหนุ่มอยู่เลยครับตอนนี้คนเห็ดยังเป็นหนุ่มอยู่ มีลูกอยู่สองคนยังเป็นหนุ่มอยู่อายุสี่สิบกว่าปี นี่ครับเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนี่ยสองปีแล้วนี่ นี่ครับ เห็นว่าอันเทียน เทียนในคลิปเขาเห็นหลายๆอย่าง พอเหยียบปั๊บกระเดื่องตกครับนกบินตก นี่ครับบินตกไปไวเลยนี่ กระเดื่อง อืมแบบเขาเห็นในคลิปแหละครับผมแบบ นี่คือกรงดักนกของคนอีสานเขาแต่สมัยก่อนเนาะ มันมีอีกสองอย่างครับผม ต้นตัวนี้แต่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ไฟเรือมาเป็นบ้านครับผมเอาไปปล่อยครับผม อืมนี่ เดี๋ยว ไม่เลือกครับผม ตัวนี้ ตัวนี้บ่ปานใด เนาะเบิ่งตัวหนึง ตัวหนึงเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยวครับเบิ่งตัวหนึงกรงดักนกนี่เห็นผมครับเห็นเห็นนี่เห็นผมถ่ายอยู่เห็นผมครับ เห็นเนาะนี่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 ครับนี่ร้านหน่อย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 ครับผม สวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้ากันกล่องกันสวัสดีจ้า ร้านหน่อยครับผม กรงดักนก นี่ตัวนี้ครับผมกรงดักนกนี่นี่นะครับขออนุญาต หาที่แจ้งกัน กรงดักนก นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพะเนียดครับผมเขาเอิ้นพะเนียดอะภาษาบ้านเฮาว่าพะเนียดพะเนียด แต่มันหักครับผมจะไปแก้ไขอยู่ครับผม สิไปเฮ็ดใหม่ครับผม ไปล้างเฮ็ดใหม่ทำความสะอาดใหม่ นี่ก็กรงดักนกกันครับ นกขอดนกหยังนี่เซ็ต <laughs> สมัยเก่าครับผม
ต้นไม้นะ
ต่อใหม่ไปสั่นร้าน ดักนกแบบหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะไปแก้ไขครับผม สำหรับพี่น้องพี่น้องเนาะฝาก กดเบิ่งกดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นไม้เลย